งูอะไรอ่ะโดนรถชนลูก เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจริงๆด้วย โอ้ย อู้ดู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 สิรถอะไรมาชนเขาอ่ะนะ โอ้ น่าสงสารจัง โอ้โหย เจ็บแทนเลยลูก อะไรอ่ะหนุ่ยรู้จักไหม
เป็นสีทองทองงูกิน
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะหุยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตกใจนึกว่างูพิษ
เฮ้ยย่าดูดูดู
มีพิษแหละพี่
จริงเหรอ
ใช่
งูอะไรอ่ะนั้น
อุ้ย
สิง
ไม่ใช่งูสิงบ้านใครหน้าตาอย่างนี้
ไม่ใช่สิง
มี
แต่ว่างูมีพิษ
งูมีพิษใช่ไหม
แหย่เข้าไปในรูดีกว่า
เหรอ
มาแหย่ไปในรูเลยพี่
แล้วใครจะกล้าหนุ่ย
มีหัวใจด้วยมีหัวใจ
มันมีท่อระบายไหมอะหนุ่ยตรงนั้น
มี
มีอ่ะ
ตอนนี้ทางที่ดีที่สุดของเราก็คือช่วยชีวิตงูนะคะ เอาเขาใส่เข้าไปในท่อระบายให้ร่มๆนะคะ จะได้ไม่โดนแดดนะคะ ตามโบราณบอกว่าเวลางูเขาบาดเจ็บเนี่ยนะคะ เดี๋ยวหมอหอยโข่งนะคะ เขาจะมาช่วยเหลืองูนะคะ รักษางูนะคะ ให้หายจากการบาดเจ็บ แล้วก็จะรอดชีวิตนะคะ โบราณกล่าวไว้แบบนั้นจริงๆนะคะ หอยโข่งนะคะ เป็นหมอช่วยรักษางูที่บาดเจ็บค่ะ สุมาลีก็ฟังผู้ใหญ่เขาเล่ามานะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามประสา sor.sumaleerelate มีเรื่องเล่านะคะ